เจ้ากัน
เจียวเจ้ากันนะฮะ
นะฮะ
ต่อไปก็
น้องเฟรมยังไม่ได้ร้องเลย
น้องเฟรมยังไม่ได้ร้องเลย พี่แอบติดตามผลงานน้องเฟรมอยู่ในอินสตาแกรมตลอดนะฮะ
ใช่ฮะ
ผลงานอะไรครับผม
ผลงานวิดีโอไงที่ นี่ถ้ากูไม่พูดก็ไม่มีใครพูดเลยใช่ไหมเนี่ย
รอพี่พูดไง อันนั้น พี่รอฟังไง
ขอโทษนะครับที่ใช้พูดจาคำหยาบคายนะแต่ก็ไม่หยาบมากนะครับก็เป็นกันเองเนาะก็จะเป็นกันเองสนุกนะถ้าพูดเพราะๆก็แบบ
ก็
สวัสดีครับ
เป็นกันเองเหรอ
อ่า
มึงพูดเองนะ
มึงพูดอย่างนี้ตบหัวกูเลยดีกว่า ตบจริงเหรอโซ่
เอาพูดถึงผลงานน้องเพลงน้องเฟรมก่อน
น้องเพลงเพลงไหนวะ
น้องเฟรม
เออ
พูดผิดนิดหน่อยไม่ได้เลย
น้องเฟรมนะครับตอนนี้เป็นไงฮะ
ถ้าใครที่ได้ติดตาม Instagram ของน้องเฟรมนะฮะก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆว่าค่ำคืนดึกดื่นนะเด็กคนนี้ไม่นอน นะครับ
ใช่แล้วก็จะอัพอินสตาแกรมที่แบบจอดำๆอ่ะ
คือปกติเราปกติเราว่าเราเป็นคนนอนดึกแล้วนะพอแบบเรากำลังจะแบบเตรียมนอนแล้วเราหยิบ ไอ จี มาดูอ้าว เพิ่งลงลงอะไร
แล้วพี่อยากถามหน่อยว่าทำไมเฟรมไม่ไม่เล่นอะไรที่มันแบบลงได้ทีเดียวหมดเลยอะไรเงี้ย พี่ฟังทีละสิบห้าวิพี่แบบเปลืองเน็ตมากเลย
มัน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 เร็วกว่าไง
แล้วพี่ไม่อ่านคอมเมนต์ของแฟนคลับน้องเฟรมด้วยว่าแบบเมื่อไหร่พี่เฟรมจะลงเต็มสักทีคะหนูอยากฟังแล้ว พี่ก็
ที่บ้านที่บ้านเน็ตไม่ดีนะ
มันมีโปรแกรมอะไรลงได้เยอะแยะเลย
เหรอ
Socialcam ก็ลงได้
หรือว่าเน็ตเอาไปทำอะไรหมดเฟรม
น่ะ
เอาเอาไปโหลดฮะโหลด โหลดเพลงครับผม
โซ่
ครับผม
โซ่เงียบจังเลยอ่ะหรือว่ากำลัง
ก็
สับสนอยู่หรือเปล่าลูก
ไม่ครับไม่ครับปกติเป็นคนเรียบร้อยครับ
สับสนใช่ไหมปรึกษาพี่เขาพี่เขาผ่านมาแล้ว
ผ่านผ่านกับผ่านด้วยกันไหมครับ
อะไรนะ
ผ่านมาด้วยกัน
พี่ว่าคชาเขายังสับสนอยู่นะ อย่าว่าเลย เฟรมไม่ยังสับสนเลย
สับสนว่าอะไรครับ
ชอบชอบทาลิปสติกสีแดงอยู่อยู่บ้าน
รู้ได้ไงพี่
พี่เห็น
สังกัน
จริงเหรอ
พูดอะไรเนี่ยเขาเข้าใจผิดหมดแล้วเนี่ยรู้ไหม
ตะกี้เราพูดกันถึงเรื่อง Instagram ของน้องเฟรมอยู่นะครับ
อ่า
ครับผม
เดี๋ยวฟัง
ผมนึกว่าลืมไปแล้วนะฮะ
ถ้าหลงทางเดี๋ยวมองมองหาผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนกลับมาเอง
โอเค
มองตามธงนี้นะครับผมอย่าแตกกลุ่มกันนะครับ
อาชีพใหม่แล้ว
นะ อ่ะ วันนี้น้องน้องเฟรมมีเพลงอะไรมา ร้องให้แฟนๆได้ฟังกันบ้างเพราะว่า เราไม่ได้เจอกันบ่อยๆในบรรยากาศแบบนี้ อ่ะมีมีเพลงอะไรครับ
เพลงอะไรครับอ๋อครับได้ครับผมยืมกีตาร์หน่อย
พูดสร้อนเลยพี่
วิธีวิธีเปลี่ยนกีตาร์นะฮะ
เพลงต่อไปที่เฟรมจะร้องนี่มีมีที่มาที่ไปไหม
ต้องมีที่มาเนาะเห็นแบบทุกคนพูดที่มาหมด
ลองลองดู ครับ
เพลงต่อไปนะครับเมื่อกี้เพลงพี่กชาพูดถึงอะไรนะ แอบชอบแล้วไปบอกบอกเขาใช่ไหมแต่
พูด ใช่
แล้ว
เขาไม่เอา
ไม่ต้องย้ำเลย
เรียกเรียก
ตกไป
เรียกว่าปฏิเสธดีกว่า
อ๋อปฏิเสธใช่ไหมโอเคครับขอโทษทำผิด
อืม มันเจ็บน้อยหน่อย
เพราะผมก็เคยมีประสบการณ์แอบชอบนะฮะ แต่เป็นการแอบชอบคนที่มีแฟนแล้วนะฮะ แล้วแฟนของคนนั้นก็เป็นเพื่อนผมเองนะฮะ
โอ้
แอบรักแฟนเพื่อน
ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าใครนะฮะ
อ้าว
ไม่เพราะว่าผมไม่เคยพูดกับใครไงว่าเป็นคนนั้นคนนี้เป็นใครอะไรเงี้ย
คืออะไรวะ
ผมก็แอบชอบเขาไปทั่วแล้วผมก็เก็บไว้ในใจ
เกือบจะมาดีอยู่แล้ว
มีใครเคยแอบชอบแฟนเพื่อนหรือเปล่า โอ้ไม่มีนะฮะสุดยอดคนดีนะฮะ จริงผมก็คนดีนะผมก็แอบชอบแต่ว่าผมก็แบบ
พี่พี่
ผมก็เก็บมันไว้ผมก็ไม่ได้ไปบุกแบบแบบไปจีบ
นี่ไงพี่เต๋าไงเฟรม
พี่พี่ก็แอบชอบแฟนเพื่อนเหมือนกัน
ไม่ได้แอบชอบเพื่อนเหรอครับ
แต่ไม่บอก
ล้อเล่นล้อเล่น
เฮ้ย ไอเด็กคนนี้มันหลายที่ละ
พี่พี่ผมยังไม่ได้หมายถึงพี่เลยนะแต่เพื่อน
เราพูดแทนเพื่อนเราเลย ถูกต้องนะถูกต้องถูกต้องถูกต้องนะ
อ่า
อ๋อโอเคครับ
น่ารักน่ารักคุณเล่น
ขอโทษครับพี่ขอโทษ
แซวได้เลยนะตบหัวได้เลยอ่ะ
เป็นพี่พี่ตกไปแล้ว
ดูดิ มันยังอายุน้อยกว่าพี่เฮ้ยคชายังอายุน้อยกว่าพี่
อ่า
ตบหัวพี่เลย
เดือนเดียวไม่นับ
ผม ถ้าใครมาขอทำแบบนี้อย่าไปทำนะมันเสียมารยาท
ครับผม
อ่ะเฟรมครับพี่รอฟังเฟรมเฟรมอยู่นะครับ
อ๋อผมก็รออยู่ไง
อ๋อรอเมื่อไหร่ผมจะพูดด้วย
ต่อไปเป็นเพลงของน้องเฟรมนะครับผม
ครับ